กูยังคงสู้ทนโว เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดี yeah กูยังคงสู้ทนโว เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดี yeah กูยังคงสู้ทนโว เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดี yeah
คิดถึงเมื่อก่อนแต่ไม่อาจย้อน ตอนที่กูท้อแล้วกูไม่อยากร้อง ถ้ากูไม่มีแม่กูว่ากูแย่แน่นอน ที่ตัวกูฝันเอาไว้คือนักเตะแข้งทอง มันเป็นความรู้สึกไอ้สัตว์ที่กูไม่ควรท้อ ข้างในมันอึดอัดแต่บอกใจว่าอย่าป๊อตกูอยู่บนเส้นได้ตอนกูหายหนทางมันโคตรเสี่ยงล่าสุดมันค่อยสบายมันเป็นอะไรโลกมันโคตรเปลี่ยนกูยังมีโปรไฟล์ไว้ฟาดพวกที่เหยียดกูสู้กูจุกกระจายไปตอนแก่กูขี้เกียจ
กูยังคงสู้ทนโว เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดีโวโวกูไม่เคยท้อกูไม่เคยรอกูเดินตามฝันจนไม่หลับนอนแต่กูไม่รีบไม่ได้เร่งร้อนจากที่กูไม่ฟิตตอนนี้โคตรพร้อมพวกเฮียพูดมาพวกปากไม่ดีกูเป็นนักบอลวัดกันที่ดีกีเงินเดือนครึ่งแสนกูโอนเข้าบัญชีกูแบ่งไว้ใช้แล้วโอนแม่ทันที
ต้องความสำเร็จเป็นรางวัลและกูเคยเจ็บเป็นบางวันเย่
โว
ต้องเจอคำพูดเป็นพันๆแล้ววันนั้น get back แล้วตอนนี้ไม่เจ็บแล้วใจมันแข็งหล่อเพชรแล้วเราพูดแกงอยู่กับเล็กแล้วตอนนี้กูล้มกูไม่ท้อกูไม่ถอดมีหลายปัญหาเข้ามาลุมเข้ามาจอดเหมือนกับเรื่องหลายที่มันคล้ายกับปืนจอแต่ตอนนี้กูไม่ตายกูยังฟ้าอยู่ในหมอกกูยังคงสู้ทนมันบอกกับอุปสรรคว่ากูยังคงจะสู้ชนไม่มีคำมาท้อเข้ามาเจ็บน้ำลายของผู้คนทำความฝันให้เสร็จให้มันออกมาเป็นรูปทรงและไม่แค่คำพูดคนมันก็แค่คำ
กูยังคงสู้ทนโว เพราะว่าความฝันคนโว กูยังคงไฟนี่เป็นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดีกูยังคงสู้ทนโว เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟนี่เป็นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดี yeah
Fight it in the way you want ไม่มีแค่บอก left right นี่แหละกูคือชาโคบอย on the top bed time กูไม่ได้เกาะเพจใคร Fight with the hand on the bend Fight with the hand on the bend เรื่องราวที่เจ็บกูแค่จำไว้ นี่มันก็เป็นเหตุที่ทำให้ช้ำใจ และบ้านที่แม่กูอยู่อันนี้คือบ้านใคร อยากให้แม่อยู่สบาย ลูกคนนี้เขาสาบานแต่มีเงินจะสร้างไหม จากนี้ต้องเดินก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ชีวิตต้องทำยังไงยังยืนมากกว่าเดิมกูเลยต้องขยันมากกว่าเก่ามึงต้องคิดให้ดีมากกว่าเดานี่แหละคือวิธีของเป็นดาวบอยบอกว่าจอได้แค่เฮา แต่ไรมัน already กูเลือกเส้นทางและต้องไปกูจะไม่ท้อกัน อีกแล้วเรื่องที่ผ่านมากูเก็บไว้ให้นอนในไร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 